สวัสดีค่ะ
Sprite on the runway.
เฮ้ย
Yeah.
และนี่คือ
ไซ
Sprite on the runway.
อ๋อ
Yeah.
โอเค โอเคโอเค ค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่ซ่า
ฮะ
อะไรนะ
ไม่
ไม่โอเค ค่ะ
ได้
SPRITE BABABI
ใช่หรือว่า BABABI สไปร์ก็ได้
หรือว่าจะเป็นบาบาไบสปริก็ได้
ได้หรือว่าจะเป็นสไปร์โบบะบุก็ได้
ต้องเชิญมาช่อง
เรียกได้ว่าแบ่งเวลาจากการทัวร์คอนเสิร์ต
ล่าสุดเขาได้ผันตัวจากการเป็นยูทูบเบอร์มาเป็นนักแสดงและตอนนี้ผันตัวจากนักแสดงมาเป็นศิลปิน
ศิลปินเดียว
เพลงล่าสุดที่ออกมามันมาจากวลีที่เราพูดออกไปแล้ว
วลีนี้คนไทยเขารักฉัน ของเราเนี่ยก็คือคำว่าต๊าช เฮ้ยเราดีใจจังเลยที่คนอ่ะเอาคำของเราไปใช้เราก็เลยว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราอยากทำเพลงอยู่แล้วพอดีแล้วอันนี้จริงๆมันเป็นเพลงที่2ที่เราทำนะเพลงแรกที่ทำอ่ะยังไม่ได้ปล่อย
จริงเหรอ
ใช่อยากทำเพลงใหม่ จะทำเพลงเพื่อขอบคุณที่เอาไปใช้กันหนังแพร่หลายจริงๆในทุกๆวงการในหลายๆวงการ ในช่วงนี้ที่แบบสถานการณ์มันค่อนข้างจะซีเรียสค่อนข้างจะเครียดกันหลากหลายอย่างอะไรก็แพงอย่างน้อยมีเพลงเราเอาไว้ฟังให้มันแบบว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้างก็ยังดี
อ่ะไปดูกันไหม
ไปดูกันเลยนะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ยังไม่ได้ดูจริงเหรอ
ยังไม่ดูจริงๆยังไม่ดูจริง
โอเค อุ้ยมีเสียงด้วย
เอา
มีแบบว่ารูป
Hey baby มานี่มะแม่จะเล่าให้ฟังเรื่องคำว่า ไม่เอาไม่ใช่ ต๊าช หรือตะละละแต่มันคือไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อู้ว์ จะยังไงที่จริงต้อง ต๊าช yes here we are
เออ
ตอนเวลาที่ใช่ ในเวลาที่มัน good time
เออ
บอกให้โลกรู้ไปว่า this is
แล้วโฟกัสหน้าผู้ชายว่า
Let's ต๊าช
เสียงหัวนมโผล่มาก
C'mon let's ต๊าช
ดึงดึงดึง
We're gonna ต๊าช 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 ไปอยู่ที่ไหนมา
เออ
ถึงยังไม่รู้จักเพราะถ้ามัน rush along อย่างเงี้ยเราจะพูดว่า ต๊าช ได้ลองสิอุ้ยนั่นมันช่างดู
แล้ววิกคือเห็นไร
เห็นไรผมดำ
โดนใจกระแทกจริงจังพูดไปเลยดังๆว่า
เออ
ตอน
อาหารจานหนึ่ง
ในเวลาที่มันคือ
เอ
บอกให้ โลกรู้ไปว่า this is how we ต๊าช
ไป
ตึงตึง
Let's ต๊าช C'mon let's ต๊าช
เออ
เออเอ้ย
เออ
ต๊าช
ต๊าช
ปัง
อุ้ย
นี่
อุ้ย คนลุกคนลุก
หน้ากองหน้ากอง
เออ
เออชุดนี้เลยชุดนี้เลย
อุ้ยดี
เขาใส่ความเป็นตัวเองไง
ดีดีชอบ
เออ
สวัสดีเจ้า
เออ
แล้วเซ็กซี่นะ
สาวหางดงมาแล้วจ้า
เออ
มาต๊าชตะกันเจ้า ไป
ต๊าช
เออ Let's ต๊าช
Come on let's ต๊าช
ดนตรีดีมาก
We're gonna ต๊าช
ต๊าช ต๊าช เออ
Let's ต๊าช
นี่ใส่ดนตรีเหนือเข้าไปด้วยในเพลง
ใช่มีความแบบ
We're gonna ต๊าช ต๊าช ต๊าช
เออ
เกลียดนะ เกลียดนะดนตรีดีไหม
เอาจริงๆนะ
บี
ติดหูนะ
นิยามของคำว่ากระเทยแตกแตนอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยเข้าใจปะ
สงกรานต์
แต่มันทรงพลัง
แต่มัน
ใช่ ยิ่งตอนที่กองสะบัดชัยดังแล้วมันเป็นเงาอ่ะ มันเป็นเงาแล้วค่อยๆเฟดสีให้แบบว่าเห็นมากเห็นชัดขึ้นแล้วเป็นแบบเรือนร่างเนี่ยสวยนะ
กระเทยไหม
กระเทยกระเทยเลย แล้วเครื่องหัวไม่ใช่เครื่องหัวนะ เครื่องหัว อย่างนี้เลย
คือจะบอกว่าเราอะลงทุนกับเพลงเนี้ยคือตั้งใจมากๆ
เออ
คือด้วยความที่เป็นเพลงแรกเนาะ
ค่ะ
มันก็ต้องแบบเป็นเพลงที่เปิดมาปุ๊บ
อืม
มันต้องใหญ่ไว้ก่อน
เออ
ต้องเล่นใหญ่ต้องจัดเต็มทั้ง MV ทั้งเพลงมันต้องเป็นเพลงเปิดตัว
เออ
เหมือนเพลงเปิดโชว์เวลาแบบว่าเราไป
เข้าใจ
ไปเปิดหน้าห้านอะไรเงี้ย
เข้าใจ
มันต้องเป็นเพลงโชว์เปิดโชว์เปิดของเรา ก็เลยต้องลงทุนให้มันทุกอย่างอะออกมาดีที่สุด เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแสดงออกถึงตัวตนเรามากที่สุด ทั้งความตลก มีความสวยอยู่นิดนึงก็ยังดีแล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็นเหนือเพราะเราเป็นสาวเหนือ
เออ เออ
เราก็เลยอยากจะยังไงก็ตามเพลงแรกอ่ะ ฉันอยากใส่ดนตรีเหนืออยากใส่กลองสะบัดชัยเข้าไป
อ่า
เป็นสัญลักษณ์ของการส่งความฮึกเหิม
เออ
เขาเป็นการตีก่อนออกรบ
ออกรบเป็นการให้สัญญาณ
ให้นักรบเนี่ยก่อนออกสงครามฮึกเหิม มีกำลังใจในการไป
ปลุกใจ
ถูกต้องแล้วก็เลยอยากใส่ลงมาแล้วชุดสีเหลืองเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นหนังนะเหงื่อคือแบบ
เหงื่อช่ำแต่ในขณะที่เหงื่อช่ำมัน ยิ่งเหงื่อเยอะมันยิ่งขยับไม่ได้นะข้างในอ่ะเพราะมันจะหนืด
มันเอียด
ร้อนร้อนมาก แต่อันเนี้ยเขาก็จะตีความมาว่าด้วยความที่เฮ้เบเบแบนเนี่ยแม่เล่าให้ฟังเรื่องคำว่าต๊าชเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหมือนเนี่ยคือภาษามินเนี่ยน คือภาษามินเนี่ยนก็เลยม
เนาะ
เป็นน้ำเงินเหลือง
าเป็นแบบว่าน้ำเงินเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
เหลืองๆหน่อยอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นรูปภาพในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มีความเป็นรูปภาพที่ขยับได
ขยับ
ขยับได
ขยับได้
้
้
เรื่องราวเป็นเหมือนต๊าชแคมป์ที่เข้าไปแล้วก็เจอคุณครูนะในการสอน
เขาจะสอน
ในการ
สอนความต้าช
สอนความต๊าชอันนี้ก็คือเห็น
เห็นก
เลิศอ่ะ
เห็นีกี
โซก
เหลือีง
โชกีเหลือง
โชกีเหลือง
แต่เซตเนี้ยชอบเซตเนี้ย
แต่เส้นนี้เกลียดไม่ชอบเกลียด
ฉันชอบ
อันนี้มีความเป็นแม
ฉันรู้สึก่ว่าเป็นความใฝ่ฝันอะ
เส้นนี้คือเกลียดคือดูรู้เลยว่า inner ศิลปินเกาหลี
<laughs> อันนี้เป็นจริง ๆ แล้วตอนที่ทำมา คือตอนที่พี่นุ้ยเป็นน้องพี่นุ้ย The Peach Band เป็นคนทำแต่งเนื้อร้องแล้วก็แต่งทำนองแต่งเมโลดี้ แล้วแกก็แบบว่า อันเนี้ยเหมือน feel แบบเลดี้กาก้าที่แบบเป็นช้าๆ
โอ้
เป็นแบบ
จืดะ
ใช่จะแบบสง่าสง่า
สง่าสง่าสวย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาก็เลยตีความมาเป็นแบบแนวแบบว่าเป็นเหมือนแบบ ในส่วนเอเดนมีความเป็นเทพกรีกโรมันอะไรอย่างงี้
เทพนิยาย เทพกรีก
แต่เซตนี้ดีมากฉันชอบมาก
เออเลิศ
เซตนี้มันให้ feeling เหมือนไฮอภพรนครสวรรค์
ดู
ใหม่เจริญปุระ
ใช่
ตีนา
ใช่ใช่เลยคือใช่เลยเซตนี้คือแบบ
มา
อันนี้เป็นชุดเต้นหลัก
ยุค90 แล้วรู้เลยว่าอันเนี้ยคือดันนมมาก
มันเลิศอ่ะอันเนี้ย
ดันนมมากเป็นเกาะอกนะ คือหน้าเซตอะอยากจะบอกว่ารั้งต้องเอาสายเดี่ยวมารั้งไว้ เพราะว่ามันไหล
มันไหล
มันไหล
เข้าใจ
มันล้นหลาม
เนี่ย
เนี่ย
ดึงดึงดึงเนี่ย
ด้วย inner ด้วยหน้าด้วยท่า มันดูมีอำนาจบางอย่างอ่ะ
ใช่
เป็นแบบผู้หญิงหลาย
เออ
แต่เซตนี้คือเซตที่น่าตบที่สุด เหมือนเจลลี่
เหมือนเจรี่เมามอยกับเพื่อนๆว่าแบบนี้เธอไปอยู่ที่ไหนมาถึงไม่รู้จักเนี่ยจะมาพูดให้ฟังเกลียดวิกไหม
ใช่ เกลียดแล้วอะไรผมมาเกลียดสุดนี
เกลี่ยดไหมเกลียดซีนนี้ไหม
เหมือนบูชายัน
เทพนิยาย
เทพนิยายเหมือนบูชายัน
แบบฟุ้งๆฝัน
เออ
กินดอกไม้เลย
ๆหิวจริง
กินดอกไม้เลย
กินอะไรก็ไม่รู้คือกระเทยอ่ะ
ทำไปเรื่อย
คือขอให้ได้ตลกนิดนึง
ให้ได้ต๊าช
แม้จะขายสวยก็ตาม
จะสวย
แต่ชุดสวยเนาะชุด
ต้อง
ไม่ได้
สวยเนาะ
ชุดพี่อัน
ชุดสวยมากอ่ะ
อนุคุนิยะค่ะ ชุดสวยมากคือ detail สองข้างไม่เหมือนกันชอบแบบนี้ ความเก๋
อ่า
อันนี้เป็นท่าฟลามิงโก ตอนซ้อมมาใส่ผ้าใบแต่ตอนเต้นจริงอ่ะใส่อันเนี้ยแล้วฟลามิงโกคือเซเวอร์ผู้ชายนี่เลือกเองเลยต้องเป็นเทสนี่ ผิวแทนหุ่นแกร่ง
ใช่ผู้ชายคนนี้คือเทสอย่าทำไปเลย
ใช่
นี่อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก
เนี่ย
พลังเนาะ
นางพญา
เจ้าคือทายาทคนต่อไป
คนต่อไป
อันนี้คือดีเลย
ขนลุกนะ
ขนลุก
เขาบอกว่าแฟนๆนะชอบฉากนี้กันมาก
ใช่ฉันชอบมาก
มันแบบ ต๊าชอะ
เนี่ยคือยาสไป
เออ9 เมษายนนะ
อันนี้ได้ inspiration มาจากเจ้านางจิรประภาในเรื่องสุริโยไทยที่พี่ต่ายเพ็ญพัก
อ๋อ
แบบนั่งเสลี่ยงมาใช่
เอาแล้วนี่แปะยังไงอ่ะ
อันนี้เขาแปะกับบริสูทปะ
แปะ
มาเป็นชุด
มาแปะบนตัว
แปะบนตัวเลย
อ๋อ
เลิศ
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน dance เหนือเป็นเหนือ carnival ชุดแดนเซอร์ไทยน่ารักเนาะ
น่ารักใส่ในชีวิตจริง
อ่าใช่
จำสูตรอันนี้แม่ป้อมก็แต่งหน้าให้เป็นหน้าคือสวยมากๆมีความเป็น
ก็ได้
art หน้ามีอายไลเนอร์สีม่วงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเก๋ๆเลยให้เข้ากับชุดเรา
ให้เข้ากับชุดเลย
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่หลายคนชอบ
กะ ฉันก็ชอบ
ฉากโชว์ตุด
ฉัน save ไว้เดี๋ยวฉันจะ save ไว้
แต่เป็นนี่มากเลยนะ
ฉันจะ save ไว้เพราะว่าไว้ดูเวลาคิดถึงเธอ
<laughs>
เพราะมันมีคำว่าต๊าช
ใช่เนี่ยคือได้พี่โจค่ะพี่โจม ที่อยู่ Hard Feeling มาทำ MV ให้ใช่ได้พี่อันอันคุณยะ
อืม
เสื้อผ้าดีเนาะชุดนี้ใครทำ
ทำชุด พี่อันอันคุณยะค่ะ
ของพี่อันเก่งเนาะ
อืม
พี่อันอะทำให้เกือบจะทุกลุคมีแค่ลุคเดียวที่ไม่ได้ทำก็ชุดนี้อันนี้คือมิ่งมงดีไซน์
อืม
ใช่มิ่งมงเขาจะเน้นเป็นดีไซเนอร์ทางเหนือล้านนาก็จะเน้นทำชุดอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆแล้วเป็นชุดที่วิจิตรบรรจงนะ detail คือแบ่บ
ทางเหนือ ใช
โอ้จริงจริง detail เยอะมาก
detail คือยับเลยเก็บทุกเม็ดแบบว่า
เยอะแยะมาก เดี๋ยวโชว์เต้นใช่ไหม
โชว์เต้นโชว์เต้น
This how we ต๊าช ต๊าช Let's ต๊าช Come on let's ต๊าช We're gonna ต๊าช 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 ไปอยู่ที่ไหน
อ่ะแล้วเป็นยังไง ผลตอบรับ
ผลตอบรับก็ดีงามมากๆวินาทีที่ลง premiere
อืม
วันแรกอะแล้วเห็นคนดูเม้นต์ในไลฟ์เนาะตอน premiere น้ำตาจะไหล
เออเข้าใจ
แต่เราบอกแฟนๆมาตั้งนานแล้วว่าเดี๋ยวจะทำเพลงนะจะมีเพลงเป็นของตัวเองนะตั้งนานแล้วจนเราได้ปล่อยสักทีมันก็แบบว่าเป็นการรอคอยของเขาแล้วเราอยากทำให้มันสมการรอคอยของเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนๆชอบเราก็ได้อุ๊ยดีใจจังเลยที่สิ่งที่เราแบบว่าทุ่มเทสิ่งที่เราแบบ ด้วยความที่นี่แอบเป็นคน perfectionist เล็กๆพอเวลาจะทำอะไรแล้วอะคือมันไม่ได้ช้าที่ถ่าย MV นะมันช้าที่เพลง เราก็เอาจนกว่ามันจะได้ตรงตามที่เราอยากได้มันไม่ได้ง่ายเลยกับการที่เอาดนตรีกลองสะบัดชัยเนี่ยต้องมาเข้ากับดนตรีที่เป็นดนตรีแนวป๊อปแนวสากลของเราล่ะแล้วมาบวกกันแล้วเข้ากันยังไงดนตรีที่เป็นกลองสะบัดชัยตอนแรกเขาก็เอาเครื่องดนตรีอะไรที่มีอยู่ในโปรแกรมอะไรของเขามาหรือเอาดนตรีที่มันหาได้ง่ายที่กรุงเทพปรากฏว่าไม่ได้จริงๆเราก็ต้องไปใช้อัดเสียงกลองสะบัดชัยจริงๆที่เชียงใหม่
เออ อืมยากนะอืม ค่ะ มีอยู่แล้วอืม มันไม่ชอบ โลด
ใช่กว่าจะได้เพลงมาแบบโอ้โหพิถีพิถันมากจนพอมันออกไปแล้วเนี่ย feedback แต่ละคนชอบแฟนๆเราอ่ะชอบผู้ติดตามเราอ่ะชอบเราก็ดีใจมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็นปลื้ม
ถ้าช้างเอาไปเปิดเราก็ดีใจ
แล้วบ้านเกิดเราอ่ะเข้าใจไหม
แล้วแบบยิ่งเป็นบ้านเกิดคุณคิดดูเปิดที่เชียงใหม่ สาวหางดงแล้วพวกสาวหางดงที่อยู่ตามโต๊ะต่างๆก็ หรือเพื่อนก็เอ้ย อย่างเงี้ยมันก็
หางดง
ใช่มันก็แบบ
ภูมิใจในบ้านเกิด
ใช่แล้วถ้าช้าง
นี่ป้าข้างบ้านโอ้ยเมาใหญ่แล้วนะ
จริงๆอ่ะอำเภอต้องรักนี่มากเลยนะอำเภอหางดงอ่ะ
present ตลอดเวลา
พูดตลอดแฟนนางงามคุณรู้ว่าแบบว่าเป็นมิสหางดง
มิสหางดง
แล้วก็อยู่ในเพลงด้วยคือตอนแรกอะแทนที่เราจะบอกว่าสาวเชียงใหม่มาแล้วเจ้าก็ไม่เอา
เอาสาวหางดง
มันต้องลึกลงไปในขั้นแบบอำเภออะ
country เลย
แต่เราก็แบบดีใจที่เราได้เอาความเป็นเหนือลงมาแล้วทุกคนคือชอบทุกคนคือ get แฟนๆผู้ติดตามเราอ่ะเขาชอบเราก็ดีใจมากๆแม่แล้วก็กำลังจะมีอีกเพลงหนึ่ง
ก็รอติดตามได้
รอติดตามน่าจะเป็นเพลงที่ฟังแล้ว ไม่ได้โอ้โหรุนแรงขนาดนี้แต่ก็จะแบบโยกได้เป็นแนวแบบ groovy แนวยั่วแนวแบบ
นั่งอยู่ในบาร์เบาๆ
เพราะอันนี้มันดูเป็นเพลงเปิด เพลงต่อไปก็จะมา soft ๆขึ้นแต่น่าจะได้ฟังกันปลายปี
สามารถติดตามได้ที่ไหนนี่
ติดตามได้เลยนะคะทาง YouTube Sprite บ้างนะคะก็แบบว่าฝากรบกวนนะคะมิตรรักแฟนเพลงมาช่วยกันปั่นวิวนิดนึงให้ถึงล้าน
แล้วไม่ใช่แค่ติดตามเพลงนะเข้าไปในช่องแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วย
กด Subscribe ดูคอนเทนต์อื่นๆด้วยแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องเบื้องหลังหรืออาจจะมี dance performance ให้ได้ดูกัน
ไม่แต่ก็คือตอนนี้ก็มี challenge ให้เล่นแล้ว
มี challenge ต้า challenge ค่ะก็ไปเล่นได้ใน TikTok ใน IG
นั่นนะคะก็ฝากติดตามด้วยการผลงานเพลงนี้เนาะของ Sprite BABABI ก็คือ ต๊าช
ต๊าช
ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สไปร์มากๆเลยที่มาจอยกันขอบคุณครับ
นะคะ
ยังไงก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ